สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure CH นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile เช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนักเตะนะครับนั่นก็คือ MORIETES นั่นเองนะครับที่เข้ามานะครับใน Hero Journey นะครับ โอ อาร์ หนึ่งร้อยหก นะครับผมใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่าจะแลกมาเล่นดีไหมจะซื้อมาเล่นดีไหมนะครับ มาดูนะผมว่ามันเป็นยังไงนะผมจัดเต็ม ไฮไลท์มาให้เลยนะครับไฮไลท์แม่งสิบ กว่านาทีเลยนะครับเออซึ่งจังหวะมันก็เห็นหลายๆจังหวะเลยนะว่ามันเล่นเป็นยังไงนะครับผม โดยผมเล่นไปทั้งหมดประมาณสิบห้าเกมเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ MORIETES นะครับก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับว่ามันเป็นยังไงนะสไตล์การเล่นของมันเป็นประมาณไหนอะไรยังไงนะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ ข้อดีข้อเสีย อะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวจะพูดให้ฟังให้หมดเลยนะก็ให้ทุกคนฟังไปพร้อมกับดูไปแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผม MORIETES ตัวนี้นะผมแลกมาเองเลยนะครับโดยผมลงทุนไปประมาณยี่สิบสามล้านนะครับผม ซึ่งถ้าราคาเต็มๆแบบไม่มีอะไรเนี่ย มันน่าจะอยู่ที่ประมาณสามสิบล้านหน่อยๆนะครับเออใครอยากจะ แลกมาเองก็น่าจะดีกว่าซื้อในตลาดนะตอนนี้เหมือนในตลาดจะยังแพงกว่าแลกเองอยู่นะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงนะความรู้สึกข้อดีข้อเสียต่างๆนานานะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะ อะยังไงถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังจะตัดสินใจนะว่าจะซื้อมาเล่นดีไหมมันเล่นเป็นยังไงเก่งไหมอะไรไหมก็ว่าไปนะก็เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันได้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมมาเริ่มกันที่ข้อดีข้อเสียก่อนดีกว่านะครับผม ข้อดีเลยนะจุดเด่นของมันเลยนะครับ มันมีความเร็วครับในการเลี้ยงบอลที่ดีครับการเลี้ยงบอลก็ดีนะเพราะว่าบูทของมันอะบวกการเลี้ยงบอลนะครับผมดังนั้นเนี่ยจุดเด่นของมันเนี่ยอ่ะผมจะพูดเทียบกับเลวานด้วยนะจุดเด่นของมันอะคือการเลี้ยงบอล ที่ speed ต้นค่อนข้างดีครับ ในจังหวะที่มันได้บอลมาพลิกเล่นท่าสักทีหนึ่งเนี้ยมันจะหลุดค่อนข้างง่ายนะเออ MORIETES เนี่ยถ้าเทียบกับเลวานเนี่ยในบางจังหวะเลวานมันจะแบบพลิกบอลเนี้ยมันอาจจะแบบมีความอืดๆอยู่หน่อยเพราะว่า speed ต้นกับความเร็วปลายมันเท่ากันนะเลวานแต่ตัวนี้ speed ต้นมันจะสูงกว่าความเร็วปลายแบบชัดเจนนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นตัวที่เล่นท่าในจังหวะแรกเนี่ยออกตัวค่อนข้างเร็วนะครับเออมันดังนั้นมันเลยใช้ประโยชน์ของ speed ต้นที่เร็วเนี่ยคือการเร่งความเร็วของมันนะที่สูงได้โดยการ พลิกบอลแล้วก็เล่นท่าทีเดียวเนี่ยมันจะหลุดเลยนะครับจะเห็นได้หลายจังหวะเลยที่ผมใช้โดยเฉพาะท่าไอเนี่ย Open Up Fake Shot เออผมจะใช้ท่านั้นในการหนีนะพลิกบอลแล้วก็ใช้ทีเดียวเนี่ยแล้วก็ยิงได้เลยนะส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีเรื่องการจ่ายบอลนะจ่ายบอลค่อนข้างแม่นนะจ่ายบอลค่อนข้างดีเลยนะครับ คือค่าจ่ายบอลมันเยอะนะครับถ้าเทียบกับเลวานเนี่ยมันเยอะกว่าหน่อยหนึ่งนะครับผมก็ไม่แปลกหรอกที่จะจ่ายบอลดีกว่านะแล้วก็ยิงแรงนะครับ แล้วก็จบสกอร์ค่อนข้างดีนะครับ การโหม่งก็จุดเด่นนะ เพราะว่ารูปร่างดีสูงใหญ่ มีโหม่งทรงพลังนะครับ ค่ากระโดดแล้วก็ค่าโหม่งเนี่ยให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะ ค่าพื้นฐานของมันเนี่ย ถึง boost มันจะไม่บวกก็ตามนะ แต่ก็ให้มาเยอะเลยนะ ทั้งกระโดดทั้งโหม่งนะครับผม เน้นเรื่องการเลี้ยงบอลหน่อยดีกว่า จุดเด่นที่สำคัญเลยนะ ผมมองว่าเป็นการเลี้ยงบอลนะครับ ตัวนี้ มันเลี้ยงบอลค่อนข้างดีนะครับผม แล้วก็ speed ต้นของมันอะที่สูงเนี่ย มันทำให้มีประโยชน์มากๆเลยนะ ตอนที่เราเล่นท่าใช้ speed ต้นให้เป็นประโยชน์ครับ เออผมแนะนำนะ ใช้ speed ต้นของมันให้เป็นประโยชน์โดยการเลี้ยงบอลเนี่ยพลิกแล้วก็ใช้ skill ทีหนึ่งเนี่ย แม่งหนีกองหลังได้สบายเลยนะ เออ ความเร็วปลายก็ค่อยวัดกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่ากองหลังจะตามทันหรือเปล่านะครับ ความเร็วปลายมันอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ speed ต้นมันสามารถใช้หนีกองหลังได้จริงๆนะ เออผมลองมาแล้วนะครับผม ลืมพูดถึงความแข็งแกร่งเลย ตัวนี้ความแข็งแกร่งก็ดีนะครับ stat ค่าความแข็งแรงกับสมดุลเนี่ยให้มาค่อนข้างเยอะ อ่ะทีนี้มาพูดถึงข้อเสียกันหน่อยดีกว่า ข้อเสียของมันเลยนะที่ผมสังเกตนะ นั่นก็คือ ผมว่าตัวนี้หาช่องไม่ได้ดีเท่าเลวานนะ ให้ผมพูดตรงๆนะครับ มันไม่ดีเท่าเรื่องการหาช่อง แล้วก็เรื่องการยิงปั่นโค้งครับ ตัวนี้ยิงปั่นโค้งไม่ดีเลยครับผม ค่าปั่นโค้งมันค่อนข้างน้อยนะ ค่า curve อะไรเงี้ยมันน้อยนะครับผม แต่ถามว่ายิงได้ไหมปั่นโค้งมันก็พอยิงได้นะ แต่คือไม่ดีเท่าเลวานแน่นอนนะ เพราะว่า stat ในการปั่นโค้งมันให้มาไม่ไม่ได้สูงมากนะครับผม ใครชอบยิงปั่นโค้งอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะ เออ แต่ว่าไปเน้นเป็นการยิงเต็มข้อเนี่ย ได้ครับ เพราะว่าตัวนี้ให้พลังการยิงมาค่อนข้างสูงนะครับ ไม่สูงอ่ะเยอะเลยนะครับ เออ มันยิงแรงกว่าเลวานนะ เทรนเท่ากันยิงแรงกว่าเลวานประมาณ สี่ถึงห้า หน่วยนะ ประมาณนั้นนะครับผม โดยรวมแล้วเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ดีเท่าเลวานนะทุกคน ความคิดส่วนตัวของผมอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจบสกอร์อะไรเงี้ย เลวานจบสกอร์ดีกว่า speed ปลายเลวานดีกว่า หาช่องเลวานดีกว่านะครับ ความแข็งแกร่งบวกกับสมดุลเนี่ย เลวานดีกว่านะ ถึงตัวนี้จะค่าแข็งแกร่งมากกว่าเลวานก็ตาม แต่สมดุลมันน้อยกว่าเลวานนะครับผม ดังนั้นเนี่ยพอรวมแล้วเนี่ย มันต้องสัมพันธ์นะนะ แข็งแกร่งกับสมดุลเนี่ยมันต้องสัมพันธ์กันถูกต้องไหม เลวานมาเลยดีกว่าครับในเรื่องความแข็งแกร่ง ส่วนเรื่องการหม่งอ่ะตัวนี้ดีกว่าต้องยอมรับ เพราะว่าตัวนี้มันมีหม่งทรงพลังนะ แล้วก็ stat พื้นฐานนะค่ากระโดดกับค่าหม่งของมันอ่ะดีกว่าเลวานนะไอ้ไอ้ร่างหนึ่งร้อยหกเนี่ยไอ้ที่ไอ้เลวานที่ผมเทียบคือเลวานหนึ่งร้อยหกนะทุกคน เออ แล้วถ้าถามว่าพี่เอามาแทนตัวไหนดีอ่ะตัวนี้ ถ้าถามผมมาเอามาแทนเลวานอ่ะ ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ ผมคิดว่าในหลาย ๆ เรื่องอะเลวานยังดีกว่าอยู่ แต่ถ้าเอามาแทนอย่างเช่น เทเรมี่อ่ะร้อยสามเนี่ยอ่ะผมเห็นด้วย เอามาแทนเออแฮร์รี่เคนร้อยหกเนี่ย ผมว่าได้นะครับ เออ เพราะว่าจุดเด่นของมันอะ คือมันจ่ายบอลดีกว่าเลวานเว้ยแต่ไม่เท่าเคนหรอก แต่อย่างอื่นนะมันดีกว่าเคนหมดเลยครับทุกคน เออ อย่างอื่นมันดีกว่าหมดเลยนะครับ พอเอาไปเทียบกับเคนนะ มันดีกว่าเคนแทบทุกอย่างเลยนะ ยกเว้นแค่เรื่องการจ่ายกับยิงปั่นโค้งแค่นั้นเลยนะครับ อย่างอื่นนี่คือมันดีกว่าหมดเลยนะ เพราะไอเทนเท่ากันเอาไปเทียบกันเนี่ยผมลองแล้ว เพราะว่าผมก็มีแฮร์รี่เคนอยู่เหมือนกันนะ ผมเทนยี่สิบนะ ตัวนี้ผมเอาไปเทียบกันหมดแล้ว ระหว่างเคน MORIETES เลวานเนี่ยผมมีสามตัวเลย ผมก็ลองเทียบกันดูหมดแล้วนะครับผม แล้วก็ความรู้สึกของผมมันบอกด้วยนะว่าตัวเนี้ย เล่นง่ายมากๆเลยนะครับ เอาจริงๆแล้วมันน่าจะเหมาะกับคนที่แบบ ชอบใช้ skill roulette ด้วยนะ เพราะว่าตัวนี้เป็น skill ห้าดาวนะ ตัวมันนะห้าดาว แต่ skill ติดตัวมันนั้นเป็นรูเล็ตนะครับผม เออ ใครชอบใช้รูเล็ตแล้วเนี่ย ผมว่าตัวนี้ก็โอเคเลยนะ คนที่ชินกับรูเล็ตนะครับ ต่อให้มันเป็นสี่เอ้ย ต่อให้มันเป็นห้าดาวก็ตามนะไอตัวเนี้ย แต่ skill ติดตัวเป็นรูเล็ตนะ ขอย้ำอีกรอบนะครับผม จังหวะใช้ skill อะไรต่างๆ ก็จะเห็นผมใช้รูเล็ตบ่อยอยู่เหมือนกันนะ เออ ผมใช้บ่อยเลย รูเล็ตเนี่ย มันเป็น skill ที่ใช้ง่ายนะครับ เออ มัน แล้วตัวนี้เลี้ยงบอลอะไรเนี่ยดีด้วยนะ นะ เลี้ยงบอลติดเท้าดีเลยนะ มันก็เลยสบายเลย ยิ่งเป็นรูเล็ตแล้วอีก โอ้โห เล่นโคตรง่ายเลยนะตัวนี้ ถ้าจัดระดับความเล่นง่ายเนี่ย ผมว่า มันเล่นง่ายที่สุดแล้ว รองลงมาเป็นเลวาน เล่นยากสุดผมว่าแฮร์รี่เคน เพราะว่า work rate นะ เออ แฮร์รี่เคนแม่งเล่นยากตรง work rate นะครับผม ล้วนๆเลย มันเลย มันเลยเล่นยากนะสำหรับผมแฮร์รี่เคนเนี่ย ตัวนี้ก็เหมาะกับ คนที่ชอบแบบ เอาจริงๆจุดเด่นนะที่ผมขอย้ำก็คือเรื่องการเลี้ยงบอลนะ ตัวนี้ผมว่าเหมาะกับคนที่แบบเป็นสายมง ชอบนักเตะตัวใหญ่ๆ ที่มีความคล่องตัว เออ ที่แบบว่าพลิกบอลแล้วก็ยิงได้อะไรเงี้ย จังหวะพลิกบอลแล้วยิงเล่นท่าทีเดียวยิงเนี่ย โคตรมีประโยชน์ โคตรมีประสิทธิภาพเลยนะ ตัวเนี้ย เลวานทำจังหวะแบบนี้ไม่ค่อยได้นะ ผมพูดเลย เลวานมันบางทีมันต้องพลิกบังนิดนึงก่อนแล้วค่อยยิงนะครับ หรือไม่ก็เพื่อนจ่ายมาให้มันซัดเน้นๆเนี้ย เออ มันจะทำได้ดีเลวาน แต่มันจะพลิกเองบางทีอาจจะยากนะครับ ถ้าโดนแซะโดนอะไรเงี้ย บางทีมัน ไม่ไหวนะเลวาน แต่ตัวเนี้ยบางบอลพลิกใช้ skill ทีนึงยิง เปี้ยงหาย เออ หายจริงๆนะตัวนี้ แต่การจบสกอร์ไม่ได้ดีเท่าเลวานนะ เออ ผมพูดตรงๆเลย วิ่งมาท่าเดียวกัน จังหวะเดียวกันเนี้ย เราให้ยิงเข้ามุมอ่ะ เลวานยิงเข้ามุมได้ดีกว่า อันนี้ผมพูดเลย แต่ตัวเนี้ยมันจังหวะจะฉาบฉวยกว่าง่ายๆ พลิกยิง บังพลิกใช้ skill ทีหนึ่งยิง อะไรเงี้ย มันจะทำได้ดีกว่าเลวานนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ถามว่าเป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งไหม ผมตอบได้นะว่า เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีนะ ตัวนี้ ใครที่แบบ เล่นเลวานแบบเราไม่เข้ามือ ลองมาเล่นตัวนี้ ผมว่าน่าจะแบบ อาจจะดีขึ้น เพราะว่าสไตล์ของมันแบบ คล้ายแต่มันไม่เหมือนนะ มันจะไม่เหมือนเลวานนะครับ ตรงที่ speed ต้นของมันสูงนะครับผม เลวานมันจะเน้นแบบเบียดปะทะนะครับ แล้วก็ ระหว่างจังหวะนั้นนะที่เบียดปะทะเนี่ย กองหลังเบียดไม่ค่อยเข้า แล้วมันก็จะยิงอะไรเงี้ย เลวานมันจะเน้นเป็นประมาณนั้นซะมากกว่า แต่ถ้าเทียบกับตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันจะพลิก หาจังหวะฉาบฉวยแล้วยิงได้นะครับผม ประมาณนั้นเลย ถามว่าตัวไหนสร้างโอกาสให้ตัวเองดีกว่ากันอ่ะ ผมว่าความง่ายในการสร้างโอกาสของมันอ่ะ ถ้าเทียบกับเลวานตัวเนี้ยสร้างโอกาสได้ได้ได้ดีกว่า เออ ได้ดีกว่าแค่นั้นเลย สำหรับผมนะ เออ สำหรับที่ผมเล่นมานะครับผม มันก็สร้างโอกาสได้ดีทั้งสองตัวแหละที่จริงแต่มันสร้างคนละแบบ เออ มันสร้างคนละแบบนะครับ อีกตัวหนึ่งมันก็จะเน้นปะทะ เน้นอะไรไปแล้วก็ทำประตูอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันอาจจะเน้นแบบเล่นท่าใช้ skill ทีหนึ่งหนีไป แล้วก็ค่อยยิงอะไรเงี้ย เออ มันสร้างคนละแบบอะครับ มันเก่งทั้งคู่แหละเอาจริงๆอะ ถ้าเทียบกันมันก็เลวานมันก็ยังมีข้อดีกว่าในบางเรื่อง MORIETES มันก็เด่นเรื่องการเลี้ยง ประมาณนั้นเลยเรื่องความเร็ว speed ต้นอะไรประมาณนี้ เอาละครับ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันความรู้สึกของผมนะ หลังจากผมได้เล่นนะ ถามว่าผมชอบไหม ผมชอบนะ อืม ผมชอบนะครับ ด้วย รูเล็ตแต่เป็นห้าดาวนี่ผมก็ชอบแล้ว อย่างหนึ่งที่ผมชอบเลย แม่งเล่นท่าง่ายดีนะตัวนี้ speed ต้นที่สูงเล่นท่าหนีได้สบาย เนี่ยอะอย่างจังหวะเนี้ย อ่ะผมพูดเลยนะเลวานทำไม่ได้นะทุกคน <laughs> จังหวะเมื่อกี้นะใครดูไม่ทันลองย้อนไปดูนะครับผม จังหวะที่มันเลี้ยงแหวกไปทั้งสามคนประมาณนั้นอะจังหวะเลี้ยงแหวกอะไรมันจะเห็นได้บ่อยกว่าเลวานนะ เลวานมันจะแบบ จังหวะสวนกลับวิ่งหาช่องแทงให้มัน วิ่งไปยิงอะไรเงี้ยซะมากกว่า แต่ตัวนี้จะเป็นแบบเลี้ยงแล้วก็ ลากบอลขึ้นไปยิงเองได้ เออประมาณนั้นนะครับ ที่ต่างกันนะระหว่างเลวานกับตัวเนี้ย ในการสร้างจังหวะของตัวมันเองนะครับผม เอาครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผม ไฮไลท์ก็ยังไม่จบนะ ไฮไลท์อีกประมาณเกือบสองนาทีเลยนะครับ ผมตัดไฮไลท์มาแบบจัดเต็มให้เลยนะ จังหวะแม่งอย่างเยอะเลยนะครับ MORIETES นะครับ มันได้บอลบ่อยแล้วก็ทำโอกาสได้บ่อยอ่ะง่ายๆ มันก็เลยมีจังหวะของมันเยอะนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะ ที่กำลังตัดสินใจนะครับว่า จะเล่น MORIETES ดีไหมนะ แลกมาดีไหม ซื้อดีไหม อะไรก็ว่ากันไปนะครับผม อ่าครับ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับผมก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับผม เกี่ยวกับเกม FIFA Mobile นะ ที่ผมจะเอามาแชร์ให้ตลอดเวลานะครับผม หรือว่าใครอยากจะโดเนทนะครับผม ก็สามารถโดเนทกันได้นะ มีลิงก์ใต้คลิปนะครับผม Super Thanks ก็ได้อะ Super Thanks ก็จะเป็นคำว่าขอบคุณนะครับ ใต้คลิปวิดีโอเช่นกันนะครับผม หรือว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ สมัครสมาชิกก็สามารถสนับสนุนช่องได้โดยตรงเลยนะ แล้วก็มีสิทธิพิเศษนะครับ ก็คือมีกลุ่มไลน์ให้พูดคุยนะครับผม ถ้าผมว่างผมก็จะตอบตลอดนะครับ เออ ก็ไปพูดคุยกันได้นะ ในนั้นนะ หรือว่าใครอยากจะดูสด live stream ก็ได้นะครับผม ไปพูดคุยใน live stream ก็ได้ คอมเมนต์พูดคุยก็ได้นะ ขอคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับผมใต้คอมเมนต์นี้เลยนะ ใครเล่นแล้วรู้สึกยังไงนะครับ ว่าเอ้ MORIETES มันเป็นยังไงอะไรยังไงก็สามารถพูดคุยกันได้เนาะ แล้วก็ในสตรีมก็ไปพูดคุยกันได้นะผมสตรีมทุกวันนะ ถ้าวันไหนผมไม่ว่างก็จะแจ้งไว้ก่อนเนาะ สตรีมช่วงเวลาประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับ ถึงประมาณสามทุ่มนะครับผมของทุกวันนะ ก็จะมีลง rank มีพูดคุยนู่นนี่นั่นนะครับผม เออดูดูตัวนักตรงนักเตะอะไรก็ว่าไปส่องตลงตลาดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ยังไงก็ไปเจอกันได้เนาะ อ่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย